ครับนะครับผมมาจากเครือข่ายหน้ากากเปลือยนะครับเป็น กลุ่มที่ทำกระบวนการละครเพื่อการพัฒนาเยาวชนนะครับแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างเยาวชนและนี่คือตัวผลงานนะครับที่เราทำมาโดยหลักๆแล้วเนี่ยทาง หน้ากากเปลือยเนี่ยมันมี2ส่วนหลักๆของกระบวนการละครคือส่วนที่เป็นสื่อละครเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบที่เราทำออกมาไม่ว่าจะเป็นละครประวัติศาสตร์ละครที่ใช้สำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียนรู้วิชาสังคมเรียนรู้วิชาภาษาไทยหรือละครที่สร้างเสริมแรงบันดาลใจหรือละครที่เล่าเรื่องของประวัติชุมชนท้องถิ่นอันนั้นคือ end product คือผลงานที่เป็นส่วนที่เป็นสื่อแต่กว่าที่จะไปสู่ผลงานที่เป็นสื่อเนี่ยคือส่วนที่เป็นกระบวนการนะครับซึ่งกระบวนการละครที่เราทำเนี่ยกับเยาวชนเนี่ยมันมีมุ่งเน้นในการพัฒนาอยู่3อย่างอันดับแรกเลยคือกระบวนการละครเพื่อการเรียนรู้นะครับสำคัญที่สุดเลยคือเราจะนำกระบวนการให้เด็กรู้จัก self actualization คือแบบเรียนรู้ความเป็นตัวเองเรียนรู้ที่จะรู้จักว่าตัวเองคือใครแล้วเมื่อตัวเองมีพลังที่เข้าใจว่าตัวเองเป็นใครแล้วจึงเกิดความเข้าใจในบริบทของคนรอบข้างหรือบทสังคมอันนี้คือเรียนรู้สังคมนะครับแล้วก็รวมถึงเรียนรู้ของทักษะต่างๆที่เป็นเรื่องของวิชาการอันนี้คือส่วนแรกเมื่อเราเรียนรู้แล้วต่อไปส่วนกระบวนการส่วนที่2คือกระบวนการละครเพื่อการสื่อสารหลายๆครั้งตอนนี้ ตัวเยาวชนอยู่ในโลกของความคิดเยอะพออยู่ในโลกของความคิดเยอะก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงกระบวนการละครผลักเน้นให้เกิดการกระทำเราไม่ได้คิดอย่างเดียวหลายๆครั้งปัญหาที่เด็กเจอคือคิดได้แต่ทำไม่ได้เท่าที่คิดหรือคิดแล้วไม่ทำ เมื่อกระบวนการละครจะผลักให้คุณเรียนรู้ว่าลองจำลองสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตจริงสิแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นทำแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นคือกระบวนการละครเพื่อการ สื่อสารนะครับและเมื่อกระบวนการละครเพื่อการสื่อสารก็จะนำพาไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือเมื่อเรียนรู้ว่าเราเป็นใครเราจะสื่อสารอะไรเราก็จะเกิดมีพลังใจในการสื่อสารเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้อันนี้เป็นกระบวนการที่จะนำพาไปสู่ตัวผลสุดท้ายคือส่วนที่เป็นสื่อนะครับ ตัวทางหน้ากากเปลือยเนี่ยทำกระบวนการกับในโรงเรียนและชุมชนเป็นหลักนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วฐานจะอยู่ที่ในโรงเรียนซึ่งกลุ่มเด็กที่ทำเนี่ยมีทั้งสองส่วนคือกลุ่มเด็กเสี่ยงและกลุ่มเด็กแกนนำกระบวนการ3อย่างเรียนรู้สื่อสารแล้วสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยสามารถนำไปใช้ทั้ง2กรณีศึกษาได้เลยกลุ่มเด็กเสี่ยงเนี่ยหลายๆครั้งเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครและเขาไม่รู้จักที่จะรักตัวเอง ไม่รู้ว่าคนอื่นรักเขาหรือคิดยังไงกับเขากระบวนการละครจะไปนำพาไปสู่จุดที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีค่านะแล้วเมื่อเขามีค่าปุ๊บเขาก็จะมีเป้าหมายว่าถ้างั้นเขาสามารถสร้างคุณค่าของตัวเองให้กับคนอื่นในสังคมได้อันนั้นก็คือเป็นการแรงผลักดันให้กลุ่มเด็กเสี่ยงเนี่ยสามารถพบตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆส่วนที่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นแกนนำอย่างนี้ก็คือมาจากแกนนำของสิทธิยานะครับก็คือเราพยายามผลักดันให้ตัวเหล่ากรรมการนักเรียนหรือผู้บริหารในส่วนของที่เป็นตัวแกนนำนักเรียนต่างๆเนี่ยฝึกกระบวนการละครเพื่อใช้ในการสร้างแรงพลังในการผลักดันให้โรงเรียนของเขาเนี่ย มีกิจกรรมที่ดี แล้วนำเอากิจกรรมเหล่านี้ไปเผยแพร่สู่รอบๆชุมชน ดังนั้นตอนนี้ส่วนกระบวนการที่เราทำในโรงเรียนแต่ละที่เนี่ยเราจะไม่ได้ทำแค่เฉพาะในโรงเรียนแล้วเราเชื่อมโรงเรียนกับชุมชนเข้าด้วยกัน ในส่วนใหญ่เราอาจจะมีฐานอยู่ที่กรุงเทพเยอะก็คือพวกโรงเรียนต่างๆ ก็จะเริ่มเชื่อมชุมชนอยู่รอบๆ แต่ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสนะที่อาจารย์สมุนให้เราไปได้ไปทำในที่หนองอียอ อันนี้ก็คือเป้าก็คือการสร้างตัวแกนนำเยาวชนให้นำพาไปสู่สภาเด็กแล้วก็เยาวชนด้วย เราเชื่อว่ากระบวนการละครเนี่ยจะทำให้เขาเกิดกระบวนการคิดกระบวนการสื่อสาร แล้วก็มีตรรกะที่เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะ ประนีประนอมหรือหาทางออกของการแก้ปัญหาได้นะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีภาพกิจกรรมภาพของวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับละครที่เล่นของน้องๆอยู่ด้านล่างนะครับ ก็มีสตาฟมาจากน้องๆที่ทำกิจกรรมร่วมกับเราในโรงเรียนเนี่ยสามารถไปคุยกับเราได้ด้านล่างนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ